สำหรับวิดีโอนี้นะคะก็จะมาสอนทำลายน้ำง่ายๆนะคะ ที่แม่ค้าออนไลน์กำลังฮิตอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกคนทำง่ายมากๆนะคะทำตามได้เลยนะ อันนี้ใช้โปรแกรม ibisPaint X นะคะ มือถือกับ iPad ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยนะ อันดับแรกเนี่ยเราเลือกสีพื้นของร้านเราเนาะสามก็จะเลือกเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบนิยมเป็น earth tone เนาะ ขึ้นอยู่กับร้านเราเลยนะว่าร้านเราสีอะไรนะคะ โอเค หลังจากนี้นะคะสามก็จะเพิ่ม layer นะ กดไปที่ layer กดเครื่องหมายบวกนะคะ ไว้ข้างบนนะ แล้วก็จะมาเขียนข้อความเองนะคะทุกคน ก็จะเขียนว่า how to ทีนี้ก็ปรับหัวปากกาให้มันพอดีกับความถนัดของตัวเองนะ สามก็จะปรับให้มันเล็กลงมาหน่อยนะคะ แล้วก็เขียนไปเลย อยากได้ข้อความอะไรนะก็เขียนไปได้เลยนะคะ สามก็จะเขียน how to ตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่ม layer นะคะ ไว้ layer หนึ่งเนาะ ไว้ข้างล่างของ how to นะทุกคน แล้วก็กดฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็มาตรงรูปแบบนะ เลือกรูปแบบ แล้วก็เส้นขอบด้านนอก เห็นไหม มันก็จะเป็นสีขาวนะ ตรงนี้ก็เลือกสีได้อีกนะทุกคน ใครอยากได้สีอะไรก็ไปปรับเปลี่ยนกันตามชอบได้เลยนะ สามก็จะเลือกเป็นสีเหลืองแล้วกันเนาะ ประมาณนี้เหลืองอ่อนๆนะ ก็จะปรับความหนาอย่างนี้ให้โอเคนะคะ แล้วก็สามจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งไว้ข้างล่างนะ จะเอาสีขาวมาตัดนะคะ กดฟิลเตอร์ กดเส้นขอบ แล้วก็เลือกสีขาว โอเค ก็เลือกเป็นสีขาวไปเลย มันจะได้ดูมีมิติมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็เพิ่มอีก layer หนึ่งนะไว้ข้างล่าง แล้วก็ฟิลเตอร์นะคะ แล้วก็กดเส้นแสงเงาเนาะ กดรูปแบบแสงเงา ตรงนี้ก็เลือกรัศมีได้ เห็นปะมันสามารถเลือกความจางได้นะ อันนี้เอาตามชอบเลยนะทุกคน ก็จะเลือกเป็นสีเหลืองนะ เห็นปะก็สามก็จะเลือกเป็นสีอ่อนๆหน่อยเนาะ สีเหลือง ก็กดถูกค่ะ เรียบร้อยนะทุกคนก็จะได้ไปใช้แล้วทีนี้ก็คือเราอาจจะแบบรวม layer นะทุกคนก็กดรวมตรงนี้นะ ไว้ด้วยกันเราก็จะได้ทุกอย่างพร้อมแล้วนะทุกคน แล้วก็เราสามารถเพิ่มข้อความอื่นไปได้นะ เพิ่มไปได้อีกนะคะ ก็กดเพิ่ม แล้วก็ how to ยอดขายปังอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เป็น content ร้านหรือว่า how to ขายดีอะไรประมาณนี้นะคะ สามก็จะเขียนว่า how to ยอดขาย เราก็ค่อยเขียนลายมือเราไปนะทุกคน ยอดขายสุดปังละกัน ตรงนี้เราก็ตามใจชอบเลยทุกคน มันก็จะเป็นแบบ minimal art หน่อยนะทุกคน แล้วก็ รวม layer ได้เลยนะทุกคน เวลาไปใช้เนี่ยเราก็ดูตรงนี้นะ ให้มันเป็นแบบโปร่งแสงแบบนี้นะคะ ตรงยอดปังนะคะสามก็จะเพิ่ม layer ไว้ข้างล่าง แล้วก็ filter เส้นขอบด้านนอก ก็จะเลือกเป็นสีขาว โอเคนะทุกคนก็เรียบร้อยแล้วนะคะสามก็จะรวมทุกอย่างเข้าด้วยกันนะ แล้วก็ save เป็น PNG ได้เลย เราก็จะได้ตรงนี้ไปใช้ไปตกแต่ง IG Story หรือว่าเอาไปทำเป็นลายน้ำแปะรูปภาพก็ได้นะคะทุกคนก็ถ้าเกิดใครทำ content นะ อาจจะแบบเพิ่มพื้นหลังนะทุกคน อาจจะเพิ่มพื้นหลังเป็นสี earth tone หน่อยๆสามก็จะเลือกเป็นสีแนวนี้แล้วกัน เห็นปะเพิ่มนิดนึงก็ดูดีแล้วนะคะทุกคน แล้วก็สามก็จะดูดสีน้ำตาลมา แล้วก็ทำเป็นแบบ minimal style แบบนี้ แล้วก็เพิ่ม dot dot หน่อยนะทุกคน เราก็จะได้แบบ content IG สวยๆแล้วนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้อาจจะเลือกเป็นสีจางๆนะ แล้วก็ทำแบบขอบๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ มันก็จะดูแบบมีมิติ ดูมีลูกเล่นนะทุกคน อันนี้ก็ถือว่าแบบเป็น content ง่ายๆนะทุกคนที่เอาไปทำเป็น content ร้านได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็น IG หรือเพจ Facebook นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะทุกคน ใครอยากให้สอนทำข้อความอะไรหรือสอนทำอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆ Subscribe มากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้สามากๆนะคะ ก็เจอกันวิดีโอหน้าวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ